ไกลมากเกือบ3 กิโลเมตร
300
300 เมตร
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
นะครับ
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
งานวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากเลยครับผมก็อย่างที่เห็นว่ามีขบวนมังกรแบบว่าตัวกลางตาเป็นไปหมด4-5 ตัวตัวที่เด่นที่สุดก็คือ เป็นแบบตัวแทนแห่งความ wealth ความแบบมั่งคั่ง เขาจะเป็นรัก wealth health love เพราะเราไม่มีความรักไง
อ่า
เขาเลยไม่ให้เราแบบ present เรื่องความรัก
อ่า
ความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างกับการได้มาร่วมงานกับพีพีกับทาง King Power
ดีใจครับผมดีใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานกับทาง King Power ครับแล้วก็รู้สึกว่ากลับมาทุกครั้งเนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ King Power เสมอครับผมก็ปังขึ้นปังขึ้นทุกปี
กลับมาทุกครั้งคือเราก็แบบปังขึ้นทุกปีเหมือนกันนะ
สไตลิสต์เป็นคนออกแบบ
เออ
เราไม่รู้เรื่อง
มันแบกได้กว่านี้ไหม
มันได้
เออ
สิบล่วงสิบหลุดสิบหลุด
รีบลูกเออ
แบกโชว์ไปเลยค่ะ
ฝากงานหน่อยครับพี่พี
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับงานนะครับ Chinese New Year Power Your Luck Power Your Life นะครับผมของทาง King Power นะครับ13 วันติดกันเลยนะครับผมก็มาที่นี่ได้เลยครับที่ King Power รางน้ำครับ
เป็นยังไงบ้างเห็นบอกเมื่อกี้บอกไม่มีความรัก
อะไรนะครับ
แต่บิวกิ้นก็บอกว่าเขารอให้เราไปนัดเขาบอกว่าเขาว่าเขาเคลียร์คิวให้เราแต่เขาไม่บอกว่าไม่รู้ว่า global จะว่างหรือเปล่า
บิวกิ้นอยู่ไหน
เออ
บิวกิ้นอยู่ไหนทำไมไม่มางานนี้
เออ
เหงาไหมเหงาไหมเวลาเขาไม่มางานอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ
เหงาไหม
เวลาเขาไม่มาด้วยเหงาไหม
เขา เหงานิดนึงก็เหงานิดนึงครับผมแต่ว่ามีแบบพี่เจพี่เหนิงพี่วีนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักอยู่แล้ว
เออ
แต่เขาบอกเขาไม่กล้าออกงานกับเราเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราแบบเป็น
ก็
global จะมีเวลาให้เขาหรือเปล่า
อืม
เราเป็น global เขาเป็น universe
เออ
เขาไม่อยู่แล้วบนโลกใบนี้เขาลอยแล้ว
แต่ล่าสุดเขารู้ตัวเองว่าเธอเป็นมดงานนะเราเป็นมดนางพญานะ
เขาเป็นมดงานเราเป็นมดนางพญา
อืม
เออ
เราเป็นพญาผึ้ง
เออ
เพราะว่านี่เป็นสีเหลือง
เขาบอก
เออ
ไปเรื่อย
เขาทำงานหนักเพื่อหาของขวัญให้เราอะไรเงี้ย
ไหน
อืม
ขอหน่อยที่นี่ที่ King Power มีของขวัญให้เลือกซื้อเยอะแยะ
เออ
อะไรนะครับ เป็นช็อปข้างหน้า
อ่า
สีไหนอยากได้ละสีไหนสีไหน
วาเลนไทน์
เออ นิ้วยังว่างนิ้วยังว่างใช่ไหม
คันเฉยๆเมื่อกี้แบบ
อ๋อ
มันระคายผิวอะ
สีไหนเป็นพิเศษสีไหนเป็นพิเศษ
เออ
หาที่ไหนเป็นพิเศษเหรอครับ
เออ
สีไหนสีไหนสีแดงสีเขียวสีดำ
สีฟ้า
วาเลนไทน์นี้
ครับ
ของขวัญค่ะ
วาเลนไทน์นี้ของขวัญนะ ของขวัญวันวาเลนไทน์นี้เป็นความรักที่พี่มีให้แฟนๆ ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีเลยยังแบบยังไม่ได้คุยกัน
เออ
วันวาเลนไทน์ก็ยังว่างเสมอ
ถ้าแสดงว่าว่างตรงคิวเขาเลยเขาก็ว่าง
เขาว่างเหมือนกันเหรอ
ใช่
เขาอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหน
เขาเป็นมดงานอยู่เขาบอกว่าต้องทำงานหาเช้ากินข้าม
ทำงานหาเช้า
ทำงานที่ไหน ขอหลักฐานหน่อย
เออ
เขา เขาพูดว่าเขาไม่สามารถสู้ PPNN ได้
เออ
เขางานเยอะกว่าพี่ครับ
เขาบอกว่าเราเป็นระดับโกลบอลสตาร์
เยอะยังไงเยอะยังไงเราสัมผัสมาแล้วว่าเยอะยังไง
เยอะจริงๆเขาเป็นแบบระดับแบบ universe
เออ
เพราะฉะนั้นแบบจะเป็นบิวกิ้นเหมือนกันไม่ได้
เออ
แต่ว่าล่าสุดบัตรเขาก็โซเอาไปแล้ว
บาซัวแล้วผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับสำหรับเป็นน่าจะเป็นทัวร์ต่างประเทศสำหรับคอนเสิร์ต Tempo เขาครั้งแรกด้วยครับก็ดีใจกับเขาด้วย
ในฐานะแขกรับเชิญเราจะไปไหม
ไม่เห็นจะแบบเขาไม่เห็นจะทักมาเลยเรื่องแขกรับเชิญอ่ะ
เออ
ยังไม่รู้เรื่องไง
ใกล้วันแบบต้องทักใกล้วันหรือเปล่ายังไง
อะไรนะ ต้องแบบมันแบบมันต่างประเทศด้วยไงก็ไม่รู้สิถ้าไม่รีบล็อกคิวตอนนี้จะตอนไหนเนี่ย
เออ
แล้วเราส่งพาสปอร์ตให้เขายังไงต้องจองตั๋ว
เราก็ต้องตั๋วละ private jet เป็นขบวนบินเป็นคำว่า
เออ
tempo
เออ
จริงๆเราดีใจแค่ไหนเพราะว่าเขาโซเอาเพียงแค่1 นาที 6,000ที่นั่ง
เออ 60,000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 
ดีใจครับ เท่าไหร่นะ
60,000 ที่นั่ง
ที่ย่างที่นาทีหมดแล้ว
ดีใจครับดีใจกับเขาด้วยครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมามันก็แบบส่งผลให้เขาแบบว่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนทุกๆครั้งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากมาเจอเขาอยู่แล้วก็ เราในฐานะที่แบบเราก็อยู่กันมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ภูมิใจในตัวเขามากๆครับ
เขามีทักมาหาแบบว่าเอ้ยมันโซเอาแล้วนะ2 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
เขาบล็อกไลน์ไปแล้วพี่
ทำไมเขาบล็อกเราอ่ะ
ลงลาเออ
แต่จริงเขาไม่บล็อกไง
อ๋อเขายังคุยดีกันบ้าง
ทำไมเขาบล็อกอะไรเราอ่ะ
เออทำไมเขาบอกไงเรา
เขาไม่สนใจพี่อะ
อ๋อน้อยใจไหมน้อยใจไหมน้อยใจไหม
น้ำตาไหลเออเออ
พี่ว่านาตาลาปีนี้ต้องเข้าชิงคู่แล้วนะ
เออเออ
เพราะว่าเขาก็ acting เหมือนกันนะ
เออ
เขาไป acting ใหญ่แล้วเหรอ
เออ
ปีนี้ใหญ่กว่าเดิม
อ่า
มันปีใหม่แล้วหลายปีใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบว่า New Year ตรุษจีนหรือเจอกันสงกรานต์
ข้ามวาเลนไทน์เลยเหรอ
เขาบล็อกไลน์น้อยใจยังไงเวลาน้อยใจเวลาเขาบล็อกไลน์น้อยใจยังไง
เขาไม่ได้บล็อกหรอก พูดเล่นก็แบบว่าก็คุยกันอย่างเงี้ยครับ
เออทีนี้คาดว่าเราเพิ่มไหมเราเป็นระดับ global star แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแน่นอน
อ่า
เราก็จะหยิ่งขึ้น
เออเออ
หัดเรียกก็จะไม่หัน
ถ้าเขาเชิญเราไปเป็นแขกรับเชิญเราจะต้องคิดค่าตัวกันยังไง
เป็น US ดอลลาร์
คนไทยก็คือ
เงินเยนยังมี
เราบอกว่าปีนี้เป็นคนใหม่
ไม่ได้เช็คมาก็ได้ก็ยังพอว่างอยู่เนาะ
หรือว่าตกปากรับคำไปแล้ว
ยังไม่รู้เรื่องเลยครับยังแบบว่ายังไม่ได้ตกปากรับคำอะไร
ถ้าใน part ของเราด้วยความที่เราโตมาเขาเราอยากไปเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จตรงนั้นของเขา
ก็ได้นะครับผมก็ดีใจจริงๆแบบว่า จะชวนไม่ชวนก็ได้จริงๆเราก็ยินดีกับเขาอยู่แล้วครับผมทุกความสำเร็จของเขาครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเวทีที่ไทยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ติดตามรอดูอยู่ตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาตลอด ก็มีครับ ไม่มีใครเล่นด้วยวันนี้ มีครับก็เดี๋ยวมีก็จะทยอยปล่อย
แล้วอย่างเรื่องผลงานคู่นอกจากแฟนมีตไม่มีมั้ยงานแสดงที่หลอกปีที่แล้วมีแน่
เรื่อง
ก็มี ใกล้ยังครับ
ใกล้เปิดยัง
เนี่ยได้ยัง
แกพูดมา
คุยอยู่ ครับผมก็ใกล้มากๆแล้วครับ
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องไง เพราะว่าวันนี้แบบอุ๊ย
อยากไปช้อปปิ้งแล้ว
ช้อปปิ้งเลย
แต่ว่าผลงานการแสดงคู่ปีนี้ดูแน่นอน เอาแค่พยักหน้า
ให้รอติดตามให้รอติดตามเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แสดงว่าเรามีความพร้อม
พร้อม
เอาทำไมอยู่ดีไม่เป็นคนไทยพูดไปเรื่อยแล้วว่า
พร้อม พร้อมพร้อมมาก
อืม
พี่พร้อมมาตั้งแต่เกิดละ
เออ
อะไรนะครับ งานเร็วๆนี้ที่สามารถบอกได้ ก็จะมีเพลงปล่อยครับผมก็ประมาณช่วงต้นสัปดาห์ครับผมต้นเดือนมีนาครับก็จะปล่อยเป็นซิงเกิลใหม่เพิ่งถ่าย MV เสร็จไปแซ่บมาก
อ่า
แซ่บมาก
พระเอก MV พระเอก MV คนนี้คือใคร
เออ
พระเอก MV 15 คน
เออ
ไม่รู้ป่ะ
แล้ว
เออ
พี่ณเดชน์อ่ะโกหกอ่ะแบบขอโทษนะครับ
เออ
โกหกผิดศีลนะคะพี่ณเดชน์
เออ
อ่ะสรุปพระเอก MV เป็นใครคะ
เดี๋ยวก็ไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ ครับผมเก็บไว้เป็นความลับก่อน ก็เป็นเพลงที่ใหม่ที่สุดแล้วกันนะครับว่าเราไม่เคยทำอะไรแนวนี้ด้วยเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำแบบเพลงประมาณนี้ครับ
จะปล่อยเพลงใกล้ๆกันเวลาใกล้ๆกันเลยนะทั้งสองคน
ใช่ครับใช่ครับก็แต่ว่าของบิวกิ้นน่าจะปล่อยก่อนแล้วก็เป็นของพี่ตามมา ก็ต้องให้เขาปล่อยก่อนไงพี่เขาต้องปล่อยเพลงไปเขาจะไปทัวร์คอนเสิร์ต
แล้วเราปล่อยเราก็ทัวร์ตาม
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็รอดูแบบว่าเรื่องของคิวด้วยเรื่องสถานที่ด้วยอะไร ก็ที่จริงเหมือนที่บิวกิ้นเล่าแหละครับผมก็มีแฟนๆเนี่ยแหละครับบางคนที่แบบว่าเหมือนเขาก็ตามเราประจำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตามมาแบบว่าตั้งแต่แบบข้างหน้า gate ตั้งแต่เช็คอินเดินเข้ามาจนถึงแบบมานั่งข้างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนเดิมๆครับ
วินาทีนั้นมันแบบตกใจขนาดไหน
ก็ตกใจนะตกใจมากๆแล้วก็สลับที่กับเนี่ยพี่บีอย่างเงี้ยพี่ก็ไปนั่งด้านหลังแทนครับผมก็ตกใจเหมือนกัน แล้วก็เหมือนจริง ๆ แบบทางทีมเราก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับเขาแล้วด้วยนะครับผมแต่เหมือนเขาก็จะแบบว่าเขาก็แอบไม่ฟังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่หลังจากนี้แบบมีการคุยหลังบ้านว่าจะมีวิธีจัดการอะไรยังไงยังไงเพื่อเป็นมาตรการไหมขนาดไหน
ก็คงต้องดู process ของทางเราด้วยเหมือนกันครับผมก็อาจจะต้องแบบไปพิจารณาอีกทีเรื่องกับการบินต่างๆอะไรเงี้ยว่าเราจะวางแผนยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วพีไม่ตัวพีเองพี worry มากกว่าว่าไม่อยากให้แบบเหมือนคนอื่นๆที่อยู่บนเครื่องบิน หรือว่าจริง ๆ แบบคนที่อยู่ในสนามบินอะไรเงี้ยต้องมาเดือดร้อนเพราะเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรามองว่ามันเหมือนเป็นการตาม hardcore ไหมเพราะว่าบิวกิ้นบอกว่าเหมือนเป็นการตาม hardcore มาก
ก็นิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนจริงๆแฟนๆก็มาเจอตามงานอะไรเงี้ยแล้วก็ happy อยู่แล้วครับผมแต่ว่าเหมือนบางครั้งแบบอย่างคนคนนี้แล้วกันเป็นบุคคลแล้วกันคนนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะตามไปทุกๆที่อะไรเงี้ยบางทีแบบ เหมือนมีเคสว่าคนเนี้ยเหมือนแบบแอบเข้ามาด้านหลังงานด้วยอะไรเงี้ยก็มีครับผมแบบเอาบัตรมาเอาป้ายปลอมมาอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนเดิม
แสดงว่าพีจำได้ขนาดนั้นเลยว่าเขามันคือคนเดิม
ใช่ที่จริงมันจะมีไม่กี่คน อะไรนะ
ด้วยความที่เราเห็นบ่อยมากแบบว่าเจอ
เราก็เลยจำได้ครับบางทีแบบอยู่หลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้เกิดกับพีนะครับเกิดกับบิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบบิวกิ้นไปงานแล้วก็เป็นคนเนี้ยคนเดิมที่นั่งข้างๆเนี่ยแหละครับก็เอาบัตรปลอมมาพลิกบัตรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินเข้าไปในหลังเวทีแบบหลังเวทีไปถึงห้องแต่งหน้าเลยนะฮะ
เขาดูมีความพยายามไม่เล่นตัวคือแบบเป็น witness เลย
ใช่เหมือนเขาก็ตามติดอย่างนี้ตลอดเลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้ข้อมูลพวกนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ค่อนข้างน่ากลัวครับจริงๆห่วงเรื่องความปลอดภัยมากกว่า
จริงๆนอกจากตามแล้วเขามีถือนิ้วถือตัวหรือว่ามีประชิดตัวเราไหมหรือว่าแค่
ก็ถ้าสมมุติเรายืนห่างกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็ถ้าโทรศัพท์ใกล้ก็ใกล้สุดประมาณนี้
เอาเหรอ แล้วเราตกใจไหมอย่างนั้น
ก็ตกใจครับเพราะว่าเดี๋ยวเห็นรูขุมขนของเรา
ตรงไหนวะ
อ๋อซีเรียสก่อน
แล้วตอนนั้นพี่คิดไหมว่ามันจะเป็นเหมือนต่างประเทศที่แบบว่าเป็นพวกซาแซงไปเลยที่แบบว่า
ตามติดงาน
ก็คิดนะครับพี่ว่าจริงๆพี่ว่าเขาก็น่าจะมีพฤติกรรมประมาณนั้นแหละครับผมแล้วก็ตามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแบบเหมือนแบบทางทีมเราได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็พูดกลับมานะครับว่าถ้าอยากให้เขาหยุดอะไรเงี้ยเหมือนอยากให้ตัวพีกับกิ้นไปคุยกับเขาเอง
จริงเหรอ จริงๆถ้าเขาพูดแบบนี้ถ้าในมุมของพี่พี่คิดว่าเขาป่วยไหม
จริงๆพี่ว่ามันคงเป็นแบบเขาอาจจะรักเรามาก
ความ crazy เรามากไปแล้วจริง
เขาจะรักเรามากจริงๆแบบไม่ติดนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเจตนาเขาคืออะไรเหมือนกันเพราะว่าตัวพี่เองไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาส่วนตัวแต่ว่าถ้าในเรื่องของความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อยากให้เคารพซึ่งกันและกันบ้างครับเพราะเหมือนตัวเราเองเราก็เคารพความเป็นส่วนตัวของเขาเขาก็อยากให้เขาเคารพความเป็นส่วนตัวของพวกเราเหมือนกัน
ที่พี่อยากบอกอะไรเขาไหมเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องไปคุยตัวต่อตัวอย่างผ่านสื่อหรือว่าอยากจะบอกให้ทุกคนว่า
ผ่านทางสื่อ
จริงๆพี่ว่าบอกรวมๆดีกว่าครับผมก็อยากให้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแฟนๆใครก็ตามนะครับผมแฟนพี่เองแฟนบิวกิ้นหรือแฟนๆคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วแบบมาเจอกันตามงานอะไรอย่างเงี้ยศิลปินทุกคน happy อยู่แล้วที่จะได้เจอแฟนๆเพราะว่าการที่มาเจอแฟนๆทุกครั้งเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนกันแล้วก็เป็น motivation ให้พวกเราทำงานเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็ใน part ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใน part ในเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบมี space ให้กันและกันบ้างครับผมหรือว่าอยากจะถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เดินมาขอเราก็ได้
ถ้าจริงๆนะคะส่วนตัวเขามีไปตามไหมอย่างเราไป กินข้าวไปช้อปปิ้งเนี่ยเขามีไหมหรือว่า
มีครับมีก็มีเหมือนกันครับผมบางคนแบบสมมุติเราแบบเราไปเดินที่ไหนอะไรเงี้ยมีคนถ่ายเราลงพอดีแบบอุ้ยเจอพีพีที่นี่อะไรเงี้ยก็จะตามมาแล้ว
อ๋อก็ไปอย่างนั้นเลยเหรอ
เราใช้ชีวิตยากไหมเพราะทุกวันที่เราก็เป็นอิสระเราก็แบบว่าอยากจะไปไหนก็ไปมันยากไหม
คนไทยแปลว่าอิสระ
แล้วเรายากมาใช้ชีวิตไหมกับการที่ต้องระมัดระวัง
ก็ ถามว่ายากไหมเหรอครับ ก็ยากนิดนึงนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ intention เขานะว่าเขาจะมาแบบไหนอะไรอย่างนี้มากกว่าครับก็พยายามดูแลตัวเองพยายาม save ตัวเองตลอดครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ช่วงนี้ก็อาจจะแบบ อาจจะระวังตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากที่เราพูดไปเขาลดน้อยลงไหมหรือว่าเขาไม่มาเลย
เหมือนเดิม
ก็คือ
ก็เดิมเหมือนเดิม
ขนาดเราขึ้นแบ็คลิสต์แล้วนะ
อะไรนะครับ
ขนาดเราขึ้นแบ็คลิสต์แล้วนะ
ครับก็ยังเหมือน
ก็ยังตามเหมือนเดิม
แล้วแสดงว่าสิ่งที่เราพูดไปเขาก็
ไม่ฟัง
ก็
ฟังไม่ทำ
พี่ว่าจริง ๆ มันก็แล้วแต่เขาแหละครับแล้วแต่วิจารณญาณของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แค่ขอความร่วมมือละกันครับผมเพราะว่าอยากให้งานทุกอย่างมัน flow ด้วย แล้วก็จริง ๆ อยากให้ทุกคนแบบ happy กันเนาะหมายความว่าเรามาใน mood ที่แบบว่าเรามาแบบมาเอาความสุขซึ่งกันและกัน
เราก็อยากให้สบายใจทุกภาคส่วน
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ